สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องใหม่ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนต้นแก้วนะคะ วันนี้มาแสดง วันภาษาไทยที่โรงเรียนจัดเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่งตัวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขาก็จะแต่งหน้าทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันก่อนเนาะ ไปไปซื้อขนมกัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันที่หน้าโรงเรียนนะคะ ไปเลยซื้อขนมเลย ขนมหน้าโรงเรียนของน้องใหม่นะคะ อันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ ที่เป็นขนมที่ดูดๆอะนะ <laughs> เอาไหมน้องเกลเอาไหม อ่า เอาไหนอีกลูกเร็วๆ โอ้ ขนมเยอะแยะเลย ของเล่นด้วย นี่กับดักแมลงสาบ นี่เป็นของเล่นที่แบบว่าดึงออกมาแล้วมันจะแตบมือ โอ้ สมัยเด็กๆชอบมากเลย อ่าจ่ายตังค์น้องเกลเอาอะไรเอาไฟฉาย <laughs> ไฟฉาย เกลลี่เอาไฟฉายนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องใหม่ก็ได้ขนมมาแล้ว กำลังเพิ่มพลังนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เด็กๆจะรวมตัวเข้าแถวกันแล้วนะคะ คนเต็มเลย บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายพี่ใหม่ก่อน บ๊ายบาย กอดด้วย กอดด้วย <laughs>
อ่าทั้งหมด
ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนลูกเนาะ
แล้ว วันภาษาไทยนะครับ
<laughs> เกลลี่งอน
แม้วันนี้เป็นวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเราเป็นกิจกรรมวันภาษาไทยนะครับ อาจจะแถวเลยครับเร็ว